ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการตรวจเช็ควัด อ่าวงจรไฟชาร์จ หรือว่าไฟชาร์จหนึ่งเฟส ไฟชาร์จสองเฟส ไฟชาร์จสามเฟสนะครับ เราจะมาดูกันว่า ไฟชาร์จแต่ละเฟสไฟขึ้นมากี่โวลต์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปัญหาที่อ่าเพื่อนๆบอกว่าไฟชาร์จ นะครับไปไม่ถึงแบตนะครับ หรือว่าไฟไม่ชาร์จนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นที่แผ่นชาร์จเสียจริงหรือหรือว่าเป็นที่ฟินคอยเสียนะครับ มีวิธีการตรวจเช็คอย่างไรนะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป ไล่วงจรไฟกันนะครับ ครับเบื้องต้น นะครับเพื่อนๆวงจรไฟนะครับเพื่อนๆวงจรไฟเบื้องต้นนะครับ ผมจะทำการต่อสายกาวไว้แล้วนะครับ เพื่อนสายกาวนะครับ จากแบตเตอรี่แผ่นชาร์จฟินคอยนะครับอ่าผมต่อสายกาวไว้แล้วลงโครงลงตัวถังนะครับ สมมุติว่าระบบต่อไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่ไฟหนึ่งเฟสก่อนนะครับเพื่อน ไฟหนึ่งเฟสนะครับเพื่อนๆอ่าไฟหนึ่งเฟสนะครับ ไฟหนึ่งเฟสสายไฟจะขึ้นจากมัดไฟนะครับ จะขึ้นจากมัดไฟตรงนี้นะครับ อ่าเวลาเราสตาร์ทรถนะครับ ไฟก็จะขึ้นไปแล้วก็ไปที่แผ่นชาร์จนะครับ ไฟหนึ่งเฟสเราสังเกตง่ายๆ สายไฟจะขึ้นมาเส้นเดียวนะครับ สายไฟจะขึ้นมาเส้นเดียวหนึ่งเฟส นะครับ หนึ่งเฟส นะครับนี่สายไฟขึ้นมาเส้นเดียวแต่ทำไมผมไม่วาดให้ต่อกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกวิธีการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆนะครับสายไฟหนึ่งเฟสนะครับ ออกจากฟินคอยนะครับ มาที่แจ็คนะครับ ต่อแจ็คเข้าไปก็จะไปที่แผ่นชาร์จ นะครับเพื่อนๆนี่สายไฟหนึ่งเฟสนะครับ สายไฟหนึ่งเฟสนะครับ ทีนี้คำว่าสายไฟหนึ่งเฟสนะครับ ไฟหนึ่งเฟสนะครับ เวลาเราสตาร์ทเครื่องรถแล้วก็วัดไฟนะครับ สายไฟหนึ่งเฟสเวลาเราสตาร์ทรถแล้วก็วัดไฟนะครับ ไฟจะขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ไฟจะขึ้นมาที่นะครับ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับ ไฟหนึ่งเฟสจะขึ้นมา เอ ซี ห้าสิบโวลต์ดังนั้นให้เพื่อนๆทำการต่อขั้วบวกของมิเตอร์กับขั้วลบของมิเตอร์นะครับ เพื่อนๆตั้งค่าไฟไปที่ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับ วัดตรงนี้ก่อนนะครับวัดไฟนะครับ อันดับแรกวิธีการวัดไฟนะ วัดไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จก่อนนะครับ อ่า วัดไฟที่ อ่า ไม่ใช่แผ่นชาร์จนะครับ วัดไฟที่ออกมาจากชุดมัดไฟหรือว่าฟินคอยก่อน แล้วค่อยไปวัด ที่หน้า อ่า แล้วค่อยไปวัดตอนต่อแผ่นชาร์จอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไฟมันจะต้องได้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ อ่า เอ ซี ห้าสิบโวลต์ที่ ห้าพัน รอบนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ก็คือไฟหนึ่งเฟสเราจะวัดแบบนี้เช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆทีนี้ถ้าไฟสองเฟสนะครับ อ่า ที่เห็นเห็นกันอยู่ในตระกูลยามาฮ่าณปัจจุบันนี้นะครับ ไฟสองเฟสก็คือ ขึ้นไปสองสายนะครับเพื่อนๆ เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งสายนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ไอ้เจ้าไฟสองเฟสนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เวลาเราวัดไฟนะครับ เวลาเราวัดไฟนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะวัดอย่างนี้นะครับ ไฟสองเฟสนะ ไฟสองเฟสสองเส้นนะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟจะขึ้นมาที่ เอ ซี ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เส้นละ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับเพื่อนๆ เส้นละ ยี่สิบห้า โวลต์ที่ ห้าพัน รอบนะครับ สองเส้นรวมกันก็เท่ากับ ห้าสิบ โวลต์นะครับเพื่อนๆ เวลาเราวัดก็เหมือนเดิมนะครับ สตาร์ทเครื่องขึ้น วัด วัดแบบไม่ต่อแผ่นชาร์จก่อนนะครับ ค่าได้เท่าไหร่แล้วก็ต่อแผ่นชาร์จเข้าไป ค่ามันจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็กระโดดกันมาที่ไฟสามเฟสกันเลยนะครับเพื่อนๆ ไฟสามเฟสนะครับ เราก็จะเพิ่มสายไฟขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ ไฟสามเฟสนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมไฟสามเฟสนะครับเพื่อนๆ สามเฟสสามสายนะครับ ไฟสามเฟสสามสายนะครับ ไฟจะขึ้นมาเส้นละห้าสิบหมดเลยนะครับ ไฟจะขึ้นมาเส้นละห้าสิบหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ อ่าสายไฟทั้งสามเส้นขึ้นมา เอ ซี ห้าสิบ โวลต์ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็สตาร์ทเครื่องวัดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆสตาร์ทเครื่องวัดเหมือนเดิมนะครับ วัดในแบบต่อแผ่นชาร์จกับไม่ต่อแผ่นชาร์จนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ เดี๋ยวตอนต่อแผ่นชาร์จนะครับ ค่ามันจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีนึงนะครับเพื่อนๆทีนี้ สมมุติว่านะครับ สมมุติว่า ไฟมันขึ้นมาเป็นปกติเนี่ย ไฟขึ้นมาเป็นปกติตามค่าตามค่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟขึ้นมาเป็นปกติตามค่าตรงนี้นะครับ ไฟจะไปออกแผ่นชาร์จไปที่แบตเตอรี่ใช่ไหมไฟจะออกแผ่นชาร์จ ไปที่แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ ข้างบนเลยนะครับ ทีนี้นะครับในการวัดไฟชาร์จนะครับ ในการวัดไฟชาร์จอันดับแรกเลย ให้วัดให้วัดไฟชาร์จที่หน้าแผ่นชาร์จ ทำไมถึงต้องให้วัดไฟชาร์จที่หน้าแผ่นชาร์จนะครับ เพราะว่าไฟที่ออกมาเนี่ยมันยังไม่อ่ามันยังไม่ได้ถูกแบ่งไปใช้งานนะครับเพื่อนๆนะครับ ไฟที่ออกจากแผ่นชาร์จยังไม่ได้ถูกแบ่งไปใช้งาน ดังนั้นค่าไฟตรงนี้มันจะเต็ม นะครับ เราจะวัดค่าได้จากตรงนี้นะครับ ทีนี้ อ่าพอไฟนะครับ พอไฟออกจากแผ่นชาร์จไปนะครับ มันจะแยกมาสวิตช์กุญแจแล้วก็ออกไปใช้งานก่อนใช่ไหม นะครับ ไฟมันจะออกไปสวิตช์กุญแจเส้นหนึ่งนะครับ ออกไปใช้งาน ทีนี้นะครับ พอไฟมันมาถึงกลางทางไฟมันหายไปนะครับ ไฟมันก็จะไปไม่ถึงแบต นะครับ ไฟมันจะไปไม่ถึงแบต นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราวัดต้นทางไฟมาแรง ถ้าวัดต้นทางไฟมาแรง แต่วัดปลายทางไฟไปไม่ถึง นะครับ เราก็ต้องมาเช็คเนี่ย ไฟที่มันออกไปใช้งานเนี่ย มันหายไปไหน ตัวไหนเอาเอากระแสไปกินนะครับ ไฟ ไฟชาร์จนะครับ จะต้องมาที่แบตเตอรี่อย่างน้อยนะครับ อ่า ขั้นต่ำสุด สิบสามจุดแปด ครับ สิบสามจุดแปด ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ อยู่ประมาณนี้แล้วแต่ว่า อ่า แล้วแต่ กรณีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าแบตเตอรี่อ่อน อ่า แผ่นชาร์จก็จะสั่งชาร์จเยอะไฟมันก็จะไปเยอะ แต่ถ้าแผ่น อ่า ถ้าแบตเตอรี่เต็มมันก็สั่งชาร์จน้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า ดังนั้นนะครับ ไฟนะครับที่ออกจากแผ่นชาร์จมันจะเป็นค่าหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราจะไปวัดกันที่ขั้วแบตอีกรอบหนึ่งถ้าวัดที่ขั้วแบตแล้วไฟไม่ไฟชาร์จไม่ถึงตามเกณฑ์นะครับ นั่นหมายความว่า ไอ้ไฟใช้งานในตัวรถเนี่ยมันดึงกระแสไปกินทั้งหมดนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ นะครับให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คไฟหน้ามันติดสองไส้พร้อมกันไหมนะครับ ไฟเบรกมันค้างไหม นะครับเพื่อนๆใส่หลอดอ่าใส่หลอดฟงหลอดไฟมาวัตต์เกินหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอันนั้นก็ อ่าไปทำการตรวจเช็คอีกรอบหนึ่งนี่ก็คือวิธีการวัดไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เข้ามาสู่นะครับ สิ่งที่ผมพูดไว้นะครับเพื่อนๆก็คือนี่แหละนะครับ อ่าชนกล้องแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าที่ผมพูดไว้นะครับก็คือ นะครับเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมานะครับ พอเราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาปั๊บ เรายังไม่ต่อแผ่นชาร์จ ถ้าเราไม่ต่อแผ่นชาร์จแล้วไฟมันขึ้นมาตามสเปคที่กำหนดนะครับ ถ้าเราวัดไฟแบบไม่ต่อแผ่นชาร์จไฟมันขึ้นมาตามสเปคที่กำหนดเนี่ย ถือว่าเป็นปกติ แต่ถ้าเราต่อแผ่นชาร์จเข้าไป ถ้าต่อแผ่นชาร์จกึ๊บเข้าไปเนี่ยนะครับ แผ่นชาร์จจะ overload ลงนะครับ ไฟมันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับเพื่อนๆอย่างเช่น ไฟหนึ่งเฟสขึ้นมา ห้าสิบ โวลต์ที่ ห้าพัน รอบ แต่ถ้าเราต่อแผ่นชาร์จเข้าไปมันจะเหลือครึ่งหนึ่งก็คือ ยี่สิบห้า โวลต์ นะครับ ไฟสองเฟสก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นมายี่เส้นละ ยี่สิบห้า โวลต์ที่ ห้าพัน รอบนะครับ พอต่อแผ่นชาร์จเข้าไปมันก็จะเหลือประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โวลต์ต่อเส้นนะครับเพื่อนๆ ไฟสามเฟสก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ เวลาเราสตาร์ทไฟมันก็จะขึ้นมา ห้าสิบ นั่นแหละนะครับ ถ้าเราไม่ใส่แผ่นชาร์จมันขึ้นมา ห้าสิบ แต่ถ้าเราเสียบแผ่นชาร์จปั๊บมันก็จะเหลือเส้นละ ยี่สิบห้า โวลต์ นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ อ่าการไล่เช็คไฟชาร์จเบื้องต้นนะครับ เราจะไล่เช็คแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะวัดจากต้นทาง นะครับ ต้นทางก่อนนะครับ ต้นทางสร้างกระแสไฟขึ้นมาพอไหม ถ้าต้นทางสร้างกระแสไฟขึ้นมาพอ เราต่อแผ่นชาร์จปั๊บโอเค มันเหลือค่าตามนี้ เหลืออยู่ครึ่งนึงมันเป็นปกตินะครับ แต่ถ้าเราต่อแผ่นชาร์จเข้าไปนะครับ ไฟขึ้นมาปกติทั้งหมด ต่อแผ่นชาร์จเข้าไปแล้วไฟชาร์จมันไม่ออก ออกน้อยออกไม่พอ นะครับ การที่เราจะบอกว่าออกน้อยออกไม่พอเราต้องวัดหน้าแผ่นชาร์จ ไม่ใช่วัดที่ขั้วแบต นะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกไว้ถ้าเราวัดหน้าแผ่นชาร์จไฟเต็มนะครับ แต่ไปวัดที่ขั้วแบตไฟมันไม่เต็มไง นะครับ ถ้าเราวัด ไฟที่ที่หน้าแผ่นชาร์จปั๊บไฟเต็ม นะครับ อ่าถ้าถ้าถ้าเรารู้แล้วว่าไฟเต็มเนี่ยออกจากแผ่นชาร์จไฟมันเต็มนะครับ แต่ปันไปไม่ถึงแบต นะครับ พอไฟไปไม่ถึงแบตนั่นหมายความว่าระบบของตัวรถมันกินกระแส นะครับเพื่อนๆระบบของตัวรถกินกระแสเพื่อนๆก็ต้องไปไล่ตรวจเช็คแล้วถ้าเป็นรถหัวฉีดก็ปั๊มติ๊กกินไหมหลอดไฟติดพร้อมกันสองไส้ไหมไฟท้ายกับไฟเบรกติดพร้อมกันไหม นะครับใส่หลอดไฟวัตต์เกินหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอันนี้เราก็ต้องไปทำการตรวจเช็ค นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการที่เราจะทำการวัดไฟชาร์จ แบตเตอรี่จะต้องทำการชาร์จให้เต็มก่อน อย่าใส่แบตเตอรี่แอมป์เกินเด็ดขาด นะครับ ถ้าเราใส่แบตเตอรี่แอมป์เกินนะครับ แอมป์เกินค่ามาตรฐานที่โรงงานกำหนดมา ถ้าแอมป์เกินนะ ไอ้เจ้าแผ่นชาร์จเนี่ยมันตรวจจับแล้วว่าไฟเต็มอยู่ตลอดเวลาจะไม่สั่งชาร์จนะครับ เทคนิคนี้นำไปใช้ได้กับรถยนต์ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าแบตแอมป์เกินณปัจจุบันนี้นะครับ รถณปัจจุบันนี้นะครับอ่า ถ้าแบตแอมป์เกินปั๊บมันไม่สั่งชาร์จเลยนะครับ ผมเจอมาแล้วนะครับ ซี บี อาร์ นะครับ ซี บี อาร์ ผมไปใส่แบต เจ็ด แอมป์นะครับ ซี บี อาร์ ตัวเก่าตัวแรกเลย ผมไปใส่แบต เจ็ด แอมป์มั้ง ผมวัดไฟชาร์จวัดยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ วัดยังไงก็ไม่มานะครับเพื่อนๆ พอผมเอาแบต สามจุดห้า แอมป์ไปใส่ไฟชาร์จมา สิบห้า สิบหก เลยนะครับ พอผมไปเอา ห้า แอมป์มาใส่มันชาร์จเป็นปกตินะครับเพื่อนๆ ผมเคยเจอเคสแบบนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการไล่ตรวจเช็คไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในวงจรไฟชาร์จนะครับเพื่อนๆ